เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ทฟันนี่
เป็นพานี่
และพี่ออมเล็ตและแม่อุนั่นเองนะคะ <laughs> วันนี้นะคะแม่อุก็ไม่มีอะไรมากมาย แค่มาขอโทษออมเล็ตเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าวันก่อนนี้แม่อุตีออมเล็ตไปกี่ทีนะ ตีออมเล็ตออมเล็ตโดนตีไปกี่ทีคะลูก
สอง
สองที
สิบสอง
สิบสองทีเพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะลูก ทำอะไรนะ
ผสมครีม
ผสมครีมทำไมผสมครีมอ่ะ
ไม่รู้
ทีหลังจะเล่นอีกไหมคะ
ไม่
เจ็บไหมที่แม่อุตีเจ็บไหม
เจ็บเป็นรอย
จริงเหรอเป็นรอยขอดูได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
โป๊ะ
แม่อุตีตรงไหน
ตรงนี้
ตรงก้นใช่ไหม เจ็บไหมพ่ออุพ่อไอ้ <laughs> พ่อเอ็มกับแม่อุเคยตีเจ็บกว่ากัน
แม่อูเพราะว่าแม่อูตีเยอะพ่อเอ็มตีสองทีแม่อูตีสิบที
เอ้าเหรอ no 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 แม่อุตีแค่ห้าทีเองออมเล็ตอย่าขี้โม้นะ
ใช่
แล้วน้องเฌอเบ็ทโดนตีหรือเปล่า
ดู
น้องเฌอเบ็ททำอะไรผิด น้องเฌอเบ็ททำอะไรผิดคะ
ครู
พูดจาไม่เพราะ ชอบแกล้งเพื่อน
เฮ้ยครู ครู
อะไรนะ
ครู
ควรควร
คร
หรืออะไรนะ
ู
คู
ขวานแล้ว ครู
คูอะไร
ก็ครู อ๋อขูดขูดโต๊ะ
ขูดโต๊ะอ๋อ
ไม่ใช่ขูดโต๊ะขูดตู้เย็น
อ๋อขูดตู้เย็น อย่างนี้ควรให้ขนมไหม โอเค แม่อูก็มีขนมมาฝากเด็กๆนะคะ แม่อูไปเที่ยวห้างมานะ แต่ก็ ซื้อขนมมาให้เด็กๆ นี่ รู้ไหมซื้อให้ใคร
หนู
ทำไมต้องเป็นเฌอเบ็ทอ่ะ เพราะอะไรต้องเป็นเฌอเบ็ท
เพราะว่าหนูยังไม่ได้อ่ะ
อันนี้เป็นหมากฝรั่งนะ น้องเฌอเบ็ทกินไม่ได้ใช่ไหม
หนู
ใช่ไหมออมเล็ต
จะทิ้งหนูจะ
กินไม่ได้ หนูกินไม่ได้ค่ะ
ไม่หนูจะ
หนูยังเด็กอยู่เลย หนูจะกินได้ยังไง
ไม่ หนู
อ่ะ ให้พี่ออมเล็ตแกะนะ แกะว่าน้องเฌอเบ็ทกินได้ไหม
แบบนี้มันเป็นหมาฝรั่ง
อ่ะออมเล็ตลองกินนะลูก
เฮ้ย
ให้พี่ออมเล็ตลองกิน
อย่า
ออมเล็ตกินแล้วเป็นไง ไหน ไหนแม่อุดูหน้าก่อน ไหนกินแล้วเป็นไง มันจะเป็นก้อนๆไหม มันกลืนได้เลยเหรอ กลืนได้ไหม
มันเป็นหมาฝรั่งค่ะ
แล้ว แล้ว แล้วมันกลืนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วอยู่ไหนอะในปากออมเล็ตอะอ่ะ กินเสร็จก็ต้องไปทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนไหนแม่อุขอดูหน่อย มันเรียกว่าอะไร
บับเบิ้ลแกม
bubble gum นะคะ อันนี้เป็นหมากฝรั่งน้องเฌอเบ็ทกินไม่ได้นะ อ่ะ แม่อูเอามาให้ออมเล็ตนะ เพราะว่าอันนี้ขอโทษออมเล็ตนะคะ เชอกินไม่ได้ไงลูก
ไม่เอา หนูจะจี
อ่ะเฌอเบ็ทต้องทำตัวดีๆนะ ไม่ได้กินเฌอเบ็ทก็ร้องไห้ไม่ได้นะ เฌอเบ็ทต้องเข้าใจนะลูกว่าหมากฝรั่งหนูกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้น่าสงสารนะ น้ำตาไหลด้วย มันกินไม่ได้ค่ะลูก ไม่ต้องเสียใจนะ
จมูกบาน
เอาให้ <laughs> เราให้น้องชิมหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งผงเล็กๆอะออมเล็ตนิดนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว น้อยกว่านี้ลูกน้อยกว่านี้ นิด
เฮ้ยพี่แม่กลับไหม
เล็กกว่านี้ อ่ะให้น้องกินลองให้น้องชิมอ่ะนิดเดียวพอลองชิมดู ลองชิมดูลูก ลองชิมดูลองชิมดู
จะเอาให้หมดเลยไม่เป็นไร
นิดเดียวเองลูกชิมนิดเดียวเองไหนลองชิมชิมได้ไหม อร่อยไหมอร่อยไหมคะ กินอย่างอื่นดีกว่าไหมลูก
อยากดูนะ
ไปกินขนมในบ้านไหม เอาไหมคะ ทำไมอ่ะ
เอาเอาจะไปขยักหน้าละ
สรุปเอาหรือไม่เอาเอาไหมมันกินไม่ได้นะหนูต้องทิ้งนะลูก เข้าใจไหม
เนี่ยแบบนี้
ไม่เป็นไรนะไหนนะหนูต้องทิ้งไหมออมเล็ต
ทิ้งก่อนเอาไว้ที่เดียวชี้แล้ว
อ่าลองทิ้งก่อน อ่ามันกินได้ไหมกินได้ไหมคะ
แล้วมันต้อง มันต้องดูด มันต้องดูดของหวานให้หมดก่อน
หรอ
มันต้องดูดหวานหวานให้หมดก่อน
แล้วออมเล็ตชอบกินไหมลูก
ซอ
จริงเหรอมันอร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
อันแม่เคยซื้อมาตั้งแต่สี่ขวบแต่แม่โอไม่ให้กิน
หรอ
เพราะว่าพี่อัมพี่ออมเล็ตตอนเด็ก
ไม่ไม่แม่อูไม่ได้ให้ไม่ให้ไม่ได้ให้ออมเล็ตแต่ไม่ได้ให้ไม่ไม่ให้กินนะแต่ว่าพ่อเอ็มเขาไม่ให้ออมเล็ตกินเขากลัวอะไรรู้ไหมกลัวมันติดคอเข้าใจไหมลูก กินแบบนี้มันไม่ได้นะเพราะว่าเหมาะสมกับสำหรับผู้ใหญ่มากกว่า น้องกินไม่ได้นะลูกน้องกินไม่ได้นะ
เดียวเอง
กินนิดเดียวเองเดี๋ยวมันติดคอลูกทำไงอะ
ตายก่อนนะ
ตายแล้วทำไงอะลูก
ไม่หนูตีเดียว
แม่อูไม่มีลูกนะ
หนูตีเดียวพอ
นิดเดียวพอแล้วแต่ไม่เป็นไรนะแม่อูซื้อของมาให้เฌอเบ็ทด้วย แม่อูซื้อมาให้เฌอเบ็ทด้วยไง เอาไหมทำไมร้องไห้อ่ะลูกอึบก่อนอึบก่อน เช็ดน้ำตาก่อนเช็ดน้ำตาก่อน ไหน
อ่ะพี่ให้กิน
หายยังน้ำตาหายหมดไม่ไม่ไม่พี่ออมเล็ตกินไม่ได้ค่ะลูกกินไปเลยคนเดียว
หนู หนูเดียวหนูเดียวนะ
อ่ะ อ่ากินไม่ไม่แม่อูก็ซื้อมาแล้วอันนู้นก็กินไม่ได้แต่แม่อูซื้อมาให้น้องเฌอเบ็ทแล้วนะโอเคไหมเอาไหม เอาก็บอกว่าซื้อมาให้แล้ว
นี่อยู่ในกระเป๋าเปล่า
อยู่ในกระเป๋าแม่อูไงอ่ะให้เฌอเบ็ทดูเองอ่ะอ่ะให้น้องเฌอเบ็ท
อ่ะ
อ่ะมาหยิบเร็ว มาหยิบในกระเป๋ากางเกงแม่อูอ่ะ
ตรงนี้
อ่ะหยิบเลย มาหยิบเร็ว
คืออะไร
เจอไหมอุ้ยเป็นไงคะชอบไหมชอบไหมคะไหนให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเฌอเบ็ทได้อะไรคะ อ่ะ เอ๊ะน่ารักโอเคไหมถูกใจไหมทีหลังห้ามร้องไห้นะแม่อูยังไม่ได้ถือของมาให้เลยทีหลังห้ามร้องไห้นะเข้าใจไหมคะ ถูกใจไหมขอบคุณค่ะหรือยังลูก
ขอบคุณค่ะ
ทำยังไงคะขอบคุณค่ะทำยังไงค่ะทีหลังอย่าร้องไห้นะเข้าใจไหมคะทีหลังอย่าร้องไห้นะคะ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
เป็นเด็กดีนะโอเคไหมออมเล็ตด้วยเข้าใจไหม
Okay.
ฮะออมเล็ตกินเพลินเลยนะทีหลังอย่าร้องไห้นะหันหน้ามาหันหน้ามา
อยากกินอ่ะ
อยากกินของน้องอ่ะให้ให้พี่ออมเล็ตกินด้วยไหมคะ
ไม่มา เอาเดียว
มันมีอันเดียวโอเคไหมออมเล็ตโอเคไหมหนูก็กินของหนูนะลูกเข้าใจไหม
นั้นนั้นนั้นถ้าออมเล็ตมีด้วยออมเล็ตไม่แบ่ง
ก็ไม่ต้องแบ่งจริงๆไม่ควรกินกับใครนะไม่ควรแบ่งเลยเข้าใจไหมขนมพวกนี้ไม่ควรแบ่งนะเข้าใจไหมคะ
มามาไม่จะเชื่อนี่ไม่พี่เจ็บเบอร์นะว่า
ไม่ได้ซื้อก็ซื้อคนละอย่างไงคะลูกซื้อมากไม่ได้นะเข้าใจไหมโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บก่อนจุ๊บดีใจไหมดีใจไหมจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บอ่ะยกเลยจุ๊บก่อนจุ๊บอ่าบ๊ายบายค่ะ